ต่อไปเป็นคู่คานากับมนา เปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สันนิษฐานคานาจักเกิด ก็เขียนหัวข้อเป็นอนาคตกับปัจจุบันไว้ คานาจะเกิดก็ดูภูมิที่คานาเกิดได้ กามภูมิ เขียนกามไว้ บุคคลในปัจจุบันที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามได้นั้นมีสี่คน ก็คือกามสองขารูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขา จากนั้นมาดูสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาจะไม่เกิด ก็ไปดูที่ อนาคต กามภูมิ มนาจะไม่เกิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็แปลว่าไม่มีองค์ธรรมในส่วนนี้ เมื่อหมวดแรกไม่มีองค์ธรรมก็ตกเป็นองค์ธรรมของหมวดหลังหมวดเดียว ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบท ยังไงอย่างนั้น องค์ธรรมของสังสยบท เท่ากับองค์ธรรมของสันนิฐานบท ทุกประการ ก็จะตอบว่าอามันตาเช่นนี้ มาดูการจำแนกองค์ธรรม สี่ภูมินี้ไปกาม สี่ไปกาม ก็จะมีกามสองขาไปกามซ้ำ นี่กามสองขา ไปกามซ้ำ กามไปกาม บุคคลก็ต้องเป็นปุสีผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและ จะเกิดในกามภูมิอีก ที่เหลือสามภูมิก็มีรูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขา อสันมาพร้อมกับรูปเราจะรวมเข้าไปในรูป ก็จะมาเป็นรูปอรูปสองขา ไปกาม ส่วนบุคคลก็เป็นสุหนึ่งอันนี้ของอสันติหนึ่งเนี่ยเป็นของรูปอรูป สุหนึ่งติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ และจะเกิดในกามภูมิ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกัน ยัสสะฆานายตนังอุปัชชิสติตัสสะมะนายตนังอุปัชชิสติติ ฆานายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดมะนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีก สุคติอเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ